รอบที่ที่ไหนนะรอบที่เก้าใช่ไหมน้องเบลล์รอบที่เก้าแล้วทำไมน้องเบลล ชอบขนาดน,น,นั้นใช่เหรอลูกแต่หน้าตามไม่สนุกเลย หมดละไปไปแล้วยังกลับบ้านไปยังคะทำอะไรนะคะทำอะไรนะคะน้องเบลทำอะไรนะคะให้อีกรอบหนึ่งนะรอบสุดท้ายแล้วนะหมดแล้วนะพอแล้วนะลูกนะพอแล้วเป็นเพลงที่น้องเบลฟังทุกวันนี่เอง สไมน์ smile, smile, หน่อยเ smile. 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 ล้ยสไมน์สีไว้นะสไมน์น้องเบลแบบ,บทำหน้าเหมือนว่าตัวเองอยากเล่นเป็นสิบกว่ารอบได้ไหมลูกไม่ใช่ว่าพ่อแม่บังคับให้เล่นนะลูก คำ้นเหมือนว่าถกบังคับเลยพอละกลับบ้านหมดแล้วนะคะกลับบ้านกันกโฮมกโฮมกลับบ้านนะคะไปไม่หยอดแล้วค่ะกลับบ้านละสิบรอบแล้วลูกพอแล้วนะแต่เราต้องเล่นใหม่นะคะัเราเล่นใหม่นะลูกนะ